สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวบรรยากาศพื้นที่โดยรอบนะของบ้านหลังน้อยของเราครับนะตรงนั้นนะ ก็ มาดูครับว่ามัน บรรยากาศเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็น้ำ ขึ้นเยอะเลยครับ นี่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ สวนของเราครับที่ ในอนาคตนี้อาจจะทำเป็นพื้นที่พักนะครับนะเป็นจุดกางเต็นท์อะไรต่างๆให้ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้มา เที่ยวกันครับก็ยาวตั้งแต่สุด ทางโค้งเนี่ย ยาวไปถึงนู้นนะ นะก็เป็นพื้นที่ของเรา แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันสุดไปถึงสะพานตรงนู้นเลยนะครับนะ คือยาวเลยตลอด แนวนี้เลยครับ ก็เป็น อของผมแล้วก็ต่อไปตรงนู้นก็เป็นของน้องนะครับ ก็จะไม่มี พื้นที่ของคนอื่นที่จะมา ก่อกวนเราเลยครับก็จะเป็นพื้นที่สงบ นะครับวันนี้ก็น้ำ เยอะนะน้ำเยอะเลยใช้ได้ ตรงจุดนี้ก็อาจจะ ทำเป็นที่ เล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำ น้ำตรงนี้ก็จะเป็นสองน้ำครับมีทั้งน้ำ จืดแล้วก็น้ำกร่อยเป็นบางวัน นะครับ บ้านเราก็จะอยู่ตรงนู้น ครับ โครงการก็ยังมี มาเรื่อยๆครับตรงนี้อาจจะทำเป็น จุดกางเต็นท์ในสวนนะครับอาจจะมีการทำ เป็น แคร่เป็นอะไรตรงนี้ พาดไปเป็นช่วงๆนะครับเพื่อให้ เผื่อญาติพี่น้องจะมาพักก็ มากางเต็นท์นอน ชมบรรยากาศได้ครับตรงนี้ก็เป็นสวนมะพร้าวของเราเองนะครับ ก็อนาคตก็ค่อยว่ากันครับอันนี้ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เงียบสงบใครที่ชอบ ธรรมชาติก็ มาได้ครับ ตัวบ้านวันนี้ก็ เตรียมติด ขอบหน้าต่างครับตรงนี้ก็คอยในพวกวงกบอะไรต่างๆที่ว่าเป็นไม้ครับนะ วันนี้น้ำเยอะครับวันนี้น้ำเยอะตรงนี้อาจจะมีการ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาอะไรบ้างเล็กน้อยๆครับเอาไว้ กินครับ วันนี้วันหยุดครับช่างไม่มานะ ก็มาชม บรรยากาศตอนช่วงเช้าๆกันดูบ้างว่าแสงแดดว่าเราทำหลังคาแล้วเนี่ยแดดมันส่ง ตรงช่วงไหนครับเพราะเดี๋ยวจะมีการเอาต้นไม้มาปลูก ก็สรุปว่า ทางด้านข้างในเนี่ย ทางด้านในเนี่ย ห้องมันจะแทบจะไม่โดนแดดเลยนะ ฝั่ง ทางด้านนู้นน่ะอาจจะเอาไว้เป็นที่ทำงานครับ ส่วนทางฝั่งเนี้ยก็จะเป็น เอ่อ เป็นอะไรล่ะ เป็น ห้องสำหรับ นั่งเล่นนะครับ แล้วเดี๋ยวโครงการจะมีการต่อเติมตรงนี้ครับนะ เป็น ระเบียง ไม้ยื่นออกมาครับ ไว้สำหรับ นอนดูดาวตอนกลางคืนนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น มีต้นไม้มาปลูกอีก ก็ลงหลักๆก็ประมาณนี้ครับ ใช้เดี๋ยวใช้ต้นไม้ใหญ่ๆ มาปลูก เพื่อบัง ความร้อนจากกำแพงครับ เวลาเราอยู่ข้างในจะได้ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นะ ก็นี้ก็เป็นเทคนิค จากธรรมชาติช่วยเราได้ครับ น้ำตรงนี้ ใช้ได้ครับนะ เออ ใช้ได้ เล่นได้ อาบน้ำได้ เล่นเสร็จเดี๋ยวจะมีทำเป็นจุดที่ ล้างตัว ตรงด้านบนครับ ตรงนี้บรรยากาศดีครับ ท้องฟ้าแจ่มใส จะมีไอ้ตัวตรงนั้นอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวป่วนนะครับ ตัวป่วนเราครับ นี่ก็ยาว ยาวจนไปถึงตรงนู้น ก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับนะ ก็ถ่ายกัน รวดเดียวไม่ต้องตัดต่อ ตรงจุดนี้ก็ยัง ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่ก็เป็นพื้นที่ ของเราเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวน้องอาจจะมาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร แต่ตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพนะครับ ตรงจุดนี้ ก็มาอัปเดตให้ดู ภาพโดยรวมกว้างๆกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะ ทำคลิป เกี่ยวกับการปลูกบ้านนะว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะสำหรับคนที่อยากจะได้ บ้านปลูกเองในราคา งบไม่เกินล้านนะครับ อันนี้ถือว่า เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะราคาประหยัดนะครับนะ แล้วก็ ออกแบบรวบรวม กับ พื้นที่โดยรอบนะครับ ให้ออกมา น่าอยู่แล้วก็ไม่ร้อน แล้วก็ใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะ เท่าที่จำเป็นไม่แพงจนเกินไปอะไรประมาณนี้ครับนะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยเดี๋ยว ยังไงก็จะมาทำคลิปให้ครับว่างๆนะครับ